บนโซเชียลแชร์ข้อความที่บอกถึงความแตกต่างระหว่างการติดเชื้อไวรัสโคโรนาและภูมิแพ้ที่มีผลต่อดวงตา เช่น เมื่อติดเชื้อไวรัสโคโรนาอาการมักจะเกิดขึ้นกับดวงตาหนึ่งข้าง และแพร่ไปสู่ดวงตาอีกข้าง ขณะที่อาการเยื่อบุตาอักเสบที่เกิดจากภูมิแพ้จะมีผลกับดวงตาทั้งสองข้างพร้อมๆกัน ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับจักษุแพทย์ครับ ความแตกต่างระหว่างอาการที่แสดงทางตาจากไวรัสโคโรนากับภูมิแพ้ที่เขาแชร์นี่จริงเหรอครับ
จริงครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยโรคภูมิแพ้เนี่ยมักจะมีอาการที่เป็นๆหายๆแล้วก็เป็นอยู่บ่อยๆ แล้วโดยทั่วไปมักจะเป็นพร้อมกัน2ตา เพราะว่าเวลาเราแพ้อะไรเช่นแพ้อาหารที่รับประทานหรือแพ้ฝุ่นเนี่ยมักจะเป็นพร้อมกันทั้ง2ตา ในขณะที่การเป็นตาแดงจากเชื้อไวรัส โดยทั่วไปมักจะเริ่มเป็นจากการสัมผัสเชื้อโรคนั้น ไม่ว่าจะเป็นสัมผัสโดยตรง เช่น เราไปโดนตาของคนที่เป็นเยื่อบุตาอักเสบจากไวรัส แล้วเรามาสัมผัสตาเรา หรือเขาเป็นตาแดงแล้วเขามีขี้ตาหรือน้ำตาไหลแล้วเขาเอามือไปจับแล้วเขามาจับที่โต๊ะหรือผ้าเช็ดตัวหรือเช็ดหน้าก็ตาม และคนอื่นไปจับโดนตำแหน่งนั้น แล้วก็มาจับตาตัวเองวันนี้เป็นการติดโดยอ้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วไปถ้าตาแดงจากเชื้อไวรัส มักจะเริ่มเป็นจากตาแดงข้างใดข้างหนึ่งก่อน แล้วก็อาจจะใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงหรืออีกวันสองวันก็จะกระโดดข้ามไปอีกตาหนึ่งเพราะว่าเกิดการสัมผัสข้ามไปจากตาของคนป่วยคนนั้นเอง
จักษุแพทย์อธิบายเพิ่มเติมดังนี้ครับ
การที่เราเกิดภาวะตาแดงหรือภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่าเยื่อบุตาอักเสบ สามารถเกิดได้จาก 3 สาเหตุใหญ่ๆ สาเหตุที่ 1 ก็คือเป็นจากโรคภูมิแพ้ สาเหตุที่ 2 ก็คือการเป็นตาแดงจากการติดเชื้อไวรัส สาเหตุที่ 3 ที่เราพบบ่อยๆ เช่นกัน ก็คือการที่เกิดตาแดงจากเชื้อแบคทีเรีย ก็อาจจะมีทั้งเชื้อที่สายพันธุ์สเตปหรือสายพันธุ์สแตฟก็อาจจะทำให้เกิดเยื่อบุตาอักเสบได้เช่นกันครับ
ที่เขาบอกว่าโรคที่บ่งบอกความแตกต่างของอาการภูมิแพ้และโควิดได้อย่างชัดเจนคือไข้หวัดนี่เป็นยังไงครับ
จริงครับ
เขายังบอกอีกว่าในช่วงแรกๆจะพบผู้ป่วยโควิดที่แสดงอาการดวงตา 1-3%
ใช่ครับ เพราะว่าโรคโควิด-19 เนี่ยเป็นโรคของ corona virus ซึ่งเป็นไวรัสที่เน้นทำให้เกิดการติดเชื้อบริเวณทางเดินหายใจเป็นหลัก เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะพบมีเยื่อบุตาอักเสบร่วมด้วยเนี่ยไม่มากก็คือพบแค่ประมาณ 1-3%
และนี่คือคำเตือนจากจักษุแพทย์
แม้ว่าจะพบน้อยก็ตาม แต่ก็เป็นอาการสำคัญอันนึงที่จะอาจจะเป็นตัวแพร่เชื้อโควิด-19 ได้ เพราะว่าในน้ำตาของคนที่เป็นโควิด-19 อาจจะมีตัวเชื้อโรค coronavirus นี้อยู่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหลีกเลี่ยงการที่เอามือเราเนี่ยไปสัมผัสดวงตา เพราะว่าเราอาจจะติดเชื้อโควิด-19 จากการที่เราเอามือไม่สะอาดที่ไปจับโดนบริเวณที่มีเชื้อโรคมาสัมผัสดวงตาเรา เราอาจจะเป็นโควิด-19 ได้ นอกจากนั้นใน ระดับของโรงพยาบาลเองปัจจุบันราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยก็ได้มีแนวทางสำหรับโรงพยาบาลทุกแห่งที่จะป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 จากดวงตาโดยการหลีกเลี่ยงการที่จะให้มีผู้ป่วยจำนวนมากมาอยู่รวมกันและก็เครื่องมือที่ใช้ในการตรวจหรือในการรักษาโรคตาบางชนิดที่อาจจะทำให้เกิดฝอยละอองกระจายจากน้ำบริเวณดวงตาซึ่งอาจจะมีเชื้อไวรัสอยู่เนี่ยก็จะต้องหลีกเลี่ยงเช่นการผ่าตัดบางชนิดหรือการตรวจวัดความดันตาโดยใช้ลมยิงใส่ตาเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อได้เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้เนี่ยโรงพยาบาลทุกแห่งที่มีแผนกจักษุก็จะหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องมือหรือการทำการผ่าตัดรักษาที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19
จักษุแพทย์ยังมีคำแนะนำไว้แบบนี้
สำหรับการป้องกันสำหรับประชาชนทั่วไปเราต้องพยายามที่จะไม่นำมือของเราไปสัมผัสบริเวณดวงตาถ้าสมมุติว่าเราไปจับพื้นที่ไหนมาเราต้องล้างด้วยแอลกอฮอล์ก่อนแล้วก็รอให้แห้งแต่ถ้าจำเป็นโดนตาถึงจะโดนตาได้แต่ดีที่สุดคืออย่าเอามือเราไปสัมผัสดวงตานอกจากนั้นหากใครมีอาการตาแดงในช่วงนี้โดยเฉพาะตาแดงที่เป็นลักษณะของเชื้อไวรัสเช่นมีอาการทางระบบทางเดินหายใจร่วมด้วยมีประวัติความเสี่ยงสูงของการไปพื้นที่ที่มีความเสี่ยงของโรคโควิด -19 แล้วก็อาจจะเป็นตาแดงตาหนึ่งแล้วก็กระโดดข้ามอีกตาหนึ่งภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยก็ให้นึกไว้ก่อนว่าเราอาจจะเป็นตาแดงจากเชื้อโควิด -19 ได้แม้ว่าจะพบแค่ 1-3% ก็ตามเพราะฉะนั้นถ้ามีข้อสงสัยก็ไปพบคุณหมอนะครับแล้วก็เล่าประวัติอันนี้ให้ฟังด้วยก็จะเป็นประโยชน์ต่อการวินิจฉัยและก็ป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 ในสังคมได้
ดังนั้นสรุปแล้วความแตกต่างระหว่างไวรัสโคโรนากับภูมิแพ้ที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
จริงครับสามารถแชร์ต่อได้ครับ
การสังเกตอาการผิดปกติของตนเองอย่างใกล้ชิดจะช่วยให้เข้ารับการรักษาได้ทันท่วงทีและลดการแพร่เชื้อได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม